คือคาถาป้องกันภัยทั้ง10ทิศ เมื่อสวดคาถานี้อาจจะสามารถป้องกันอันตรายจากสัตว์ป่านานาชนิดและภูตผีปีศาจทั้งหลายได้ ถ้าผู้ใดสวดเป็นประจำจะอยู่เย็นเป็นสุขไม่มีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียน และรอดพ้นจากอันตรายทั้งหลาย จงตั้งใจสวดทุกเช้าอยู่เย็นก่อนออกจากบ้าน ไปไหนก็ตาม ถ้าสวดคาถานี้จะเป็นสิริมงคลแก่ตัวเอง มีโชคมีลาภ และป้องกันอันตรายต่างๆ บูพารัสมิงพระพุทธคุณัง บูพารัสมิงพระธัมเมตัง บูพารัสมิงพระสังฆานัง ทุกขโลขยังวินันชัยเย สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวินันชัยเย สัพพทานังสัพพราภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุ อาเนรัสมิงพระพุทธนัง อาคเนรัสมิงพระธัมเมตัง อาคาเนรัสมิงพระสังฆานัง คุขโลพยังวินันชัยเย สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวินันชัยเย สัพพทานังสัพพราภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุ ทักษิณรัสมิงพระพุทธนัง ทักษิณรัสมิงพระธัมเมตัง ทักษิณรัสมิงพระสังฆานัง ทุกขโลคพยังวินันชัยเย สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวินันชัยเย สัพพทานังสัพพราภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุหอนดีรัสมิงพระพุทธคุณัง หอนดีรัสมิงพระธัมเมตัง หอนดีรัสมิงพระสังฆานัง ทุกขโลพยังวินันชัยเย สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัย สัพพเคราะห์เสนียดจันไรวินันชัยเย สัพพทานังสัพพราภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุปัจจิมรัสมิงพระพุทธคุณัง ปัจจิมรัสมิงพระธัมเมตัง ปัจจิมรัสมิงพระสังฆานัง ทุกขโลพยังวินันชัยเย สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัย สัพพเคราะห์เสนียดจันไรวินันชัยเย สัพพทานังสัพพราภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุพายัพรัสมิงพระพุทธคุณัง พายัพรัสมิงพระธัมเมตัง พายัพรัสมิงพระสังฆานัง ทุกขโลพยังวินันชัยเย สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัย สัพพเคราะห์เสนียดจันไรวินันชัยเย สัพพทานังสัพพลาภังภวันตุเม สุรักขันตุ Udorasmiṃ พระ buddhaguṇaṃ, udorasmiṃ พระ dhammetaṃ, udorasmiṃ พระ saṅghānaṃ, dukkharogabhayaṃ vivañjaye, สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์ เสนียดจัญไร vivañjaye, sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me, rakkhantu surakkhantu. Īsānarasmiṃ พระ buddhaguṇaṃ, īsānarasmiṃ พระ dhammetaṃ, īsānarasmiṃ พระ saṅghānaṃ, dukkharogabhayaṃ vivañjaye, สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์ เสนียดจัญไร vivañjaye, sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me, surakkhantu. Ākāsarasmiṃ พระ buddhaguṇaṃ, ākāsarasmiṃ พระ dhammetaṃ, ākāsarasmiṃ พระ saṅghānaṃ, dukkharogabhayaṃ vivañjaye, สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์ เสนียดจัญไร vivañjaye, sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me, rakkhantu surakkhantu. Paṭhamarasmiṃ พระ buddhaguṇaṃ, paṭhamarasmiṃ พระ dhammetaṃ, paṭhamarasmiṃ พระ saṅghānaṃ, dukkharogabhayaṃ vivañjaye, สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์ เสนียดจัญไร vivañjaye, sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me, rakkhantu surakkhantu. จบแค่นี้เลยนะคะทุกคน